รอไปตอนนี้ เชี่ยอาจารย์ไปเลยจ้า อ่าเชี่ยอาจารย์ไปเลย อ่าตอนนี้ขอทางให้พยาบาลโกด้านนี้โกด้านนี้เข้าใจไปด้านนี้ อ่า
พอได้ไหม
ตรงนี้ เหมือนที่บอก ตอนนี้งดขึ้นทุกกรณีครับงดขึ้นทุกกรณีมีอุบัติเหตุครับมีอุบัติเหตุอ้อมหลังอาร์มหมดหลังอาร์มโกด้านโน้น บอกว่าด้านโน้นไง อ่าขอรบกวนทีมงานสื่อสารไม่ให้ขึ้นแล้วหมดชุดนี้จบแล้วจ้ะ หมดชุดนี้ไม่ให้ขึ้นทุกกรณีแล้ว มีเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นฮะอันนี้ไปไหนจ้าพอแล้วอ้อมหลังจ้า